สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับช่อง Number Future นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Cookie Run Kingdom ซึ่งอัปเดตแล้ว เย้ Cookie Run Kingdom อัปเดตแล้วนะครับ แล้วก็ผมไปดูมานะครับ ก็จะมีเพิ่มคุกกี้มา สอง ตัวนะครับ ก็คือ เดียวอ๋ออ๋อ อ๋อนึกว่าเริ่มเกม ก็จะมีคุกกี้ตัวนี้นะครับ ชื่อว่าคุกกี้ซอเบตและตัวนี้นะครับ ตัว ที่ เป็นผู้หญิง ผม เหมือนคริสต์มาสเนี่ย ก็คือชื่อว่าคุกกี้นักดนตรีนะครับ แลลาแลแล แล้วก็ มันจะมีอันนั้นอีกนะ ชื่ออะไรแล้วนะ จำไม่ได้ละ มันจะมีร้านขายขนมหวานด้วยนะคะ อ่ะ กิจกรรม ว้าวนี่ อ่ะ ตัวนี้ครับ ชื่อคุกกี้อะไรก็ไม่รู้ รู้แต่ว่านี่ร้านของเค้กน้ำตาล เปิดร้านกันเลย เย้ เริ่มกิจการ เริ่มกิจการแล้วนะครับ ลูกค้าคนแรกของเรา คุกกี้พุกอาหาร ฟังดูดี ฟังดูดีๆนะว่าคุกกี้พุกอาหารสั่งเค้กแบบไหน แล้วก็มาทำเค้กตามออเดอร์กัน ครั้งนี้เราจะมาทำด้วยกันไม่ต้องกังวลนะ ว้าว มีร้านขายเค้กมาเปิดแบบนี้เหรอ แบบนี้ด้วย สั่งสักก้อนดีไหมนะ ได้แน่นอน เช็ควัตถุดิบได้ โอเค ความพึงพอใจ โอเค เข้าใจละ ครั้งนี้นะ ฉันขอสุดยอด เออ สุดยอด โอเค ขอครีมอร่อยอร่อยก็แล้วกัน ดีละ ฉันจัดการเอง โอเค แต่เขาสั่งอะไรเนี่ย ครีมตกแต่ง ครีมอร่อยอร่อยก็แล้วกัน คนดีไหมนะ อ๋อ เอาอะไรก็ได้ one two เอาช็อกโกหวานแหละ สองชั้นขึ้นไป เอางั้นเอาสองชั้น สามชั้นดีกว่า โอ้ ต้อง เราต้องทาครีมก่อนนะครับ นี่ครีมโกโก้ ไม่ใช่สิ ช็อกโกแลต ขั้นถัดไป แต่เขาสั่งอะไรนะ ครีมอร่อยอร่อย นี้สิ เราจะใส่แบบ จุใจแปดชิ้น นี่ไงอันเนี้ยแปดอัน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็วิธีการบีบก็คือต้องกดค้างนะครับเสร็จเรียบร้อย ส่งเค้กเสร็จสมบูรณ์ ห้าดาว แต่ผมขออนุญาตปิด อ่ะไหนดูสิ โอ้ดูรีวิวได้ด้วย ไปกันกินเลยยิ่งอร่อยครั้งหน้าเดี๋ยวรบกวนอีกนะ เออเออเออพ่อพ่อค้าครับฮะ ฮะแฮมเอาเค้กสมเกียรติ ราชามาให้ทีแน่นอนว่าเป็นเค้กที่เออครีมนมสดนะ ถ้าไปกินกับพลเมืองต้องเป็นสามชิ้นเออให้ตกแต่งครีมแบบไหนดีครับ ครีมตกแต่งเหรอเอาครีมนมสดเยอะๆเลยโอเคเดี๋ยวฉันจัดฉันจะจัดการจัดการ จัดการเอง ครีมนมสดสามชั้น โอ้ครีมนมสดแท้ โอเคสามชั้น เออ ต้องให้ได้สองชั้นขึ้นไป ตาลาตาลาตาลาตาขั้นถัดไป ครีมนมสดเยอะๆโอเค เยอะๆนี่จะใส่ให้แบบเยอะแบบ เต็มนี่เลย ฝีมือผมการทำเค้กถึงแม้ในชีวิตจริงไม่เคยทำเค้กมาก่อนแต่ก็ มาฝึกกับเกมนี้แหละ โอเค อ่าเรียบร้อย กี่ชิ้นแล้วเนี่ย วับ สรุปต้องเรียกเป็นชิ้นหรือเป็นก้อนก่อนกันแน่เนี่ย อ่ะแค่นี้ละกัน เย้แต่ขออนุญาตปิดกิจการร้านก่อนแป๊บนึง ครีมเขาติด อ่ะมันจะมีสุ่มนะครับ อ่านี่คุกกี้คุกกี้นักดนตรี แต่ดัดแต่ดัดแต่ดัด โอเค และผมก็ จะมาสอน skin นะครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปอันนี้ก่อนนะสำรวจโลก สองจุดสิบสาม นะครับแต่ว่าผมยังไม่ถึงเลยอ่ะแง่ ก็คือเอ่ออะไรอ่ะ เฮ้ยมีเสียงพากย์ด้วย
เดิมนะ ก็ไปตามทางที่คุกกี้โคลเวอร์บอกแล้วนี่
cover คืออะไรอ่ะ
ไหนๆก็หลงทางแล้วลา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 
เดี๋ยวมีแค่สองก้านเอง
ใกล้ลาลับ สลับเป็นรัตติกาลแสนนิ่มนวล ก็ชวนให้คิดถึง
เพลงเพราะมาก
เป็นที่รัก เสียงกระดิ่งตามถนน เชื่อเสียงหัวเราะของเหล่าคุกกี้ ความสุขมีอยู่ทุกที่ โอ้ยแม่ร่วง นี่มันลูกอมต้นช็อกโก้คุกกี้เหรอ
บาย
นี่เธอเป็นใคร
<laughs> มันคือมันนานเกินไป อันนี้เป็นใครเอ่ย
รอบนี้ไปเที่ยวมาสนุกมากเลย
อยากได้ตัวเนี้ย
ก็น่าตื่นตาโอ้ ใกล้ถึงแล้ว เห็นตะเกียงไฟของหมู่บ้านเหมันอยู่ไกลๆนะแวะไปหาคุกกี้รสดอกเวเฟอร์ไปปราสาทน้ำแข็งก่อนน่าจะดีรอท่านคุกรออีกนิด
อยากลุกไปดูเอง โอเค อ่ะเดี๋ยวขอกลับไปอาณาจักรเดิมก่อนนะครับ ที่ไปเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะ มาเปิดร้านกันต่อจ้า ครีมช็อกโกหวานแล้วก็ท็อปปิ้งก็มีด้วยเลเวลสองแล้วเอ้ยใกล้ถึงเลเวลสองแล้ว ดูรีวิว อร่อยมากจริงๆนะมีเรื่องว่าพลเมืองจะทำเค้กแต่อร่อยแบบนี้ขอบคุณนะ โอเค เอ่อ เราจะเอาอะไรดีนะอันนี้ดีกว่าเพชร แต่มันยังไม่ถึงสามพัน มามาเปิดกิจการดีกว่าลูกค้าคนต่อไปเชิญครับ ว้าวมีร้านเค้กเท่ๆมาด้วยแฮะฉันขอเป็นครีมนมสดนะสูงสีฉันฮะบอกว่าเค้กก้อนใหญ่ กว่าตัวฉันเหรอ ไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้พูดอะไรเลยแต่สีฉัน โอ้ใหญ่จริง รีบตกแต่งครีมนมสด แปดอันโอเคเดี๋ยวผมไปทำเองนะครับ อ่าครีมนมสดสี่ชั้น โอ้ ตอนเป็นช็อกโกแลตอันนี้ก็ตอนเป็นช็อกโกแลตเนื้อแป้งเนี่ย ก็น่าจะเป็นรสช็อกโกแลตนะเอ๊ะเดี๋ยวนะเขาสั่งเสียเหรอ อ่ะสี่ชั้น ปึ๊บ กึบ one two three four five six seven eight เอ้ย eight แปดอัน eight แปลว่าแปด เย้ ออเดอร์เป็นยากที่ยากอยู่นะ ร้านวัตถุดิบใหม่ ให้ดูลูกค้าหน่อยสิอืม พอหมด อืม ปาร์ตี้ทั้งที่ไม่มีเค้กได้ไงกับครีมช็อกโกหวานด้วยนะ ปาร์ตี้เค้กสามชั้นเป็นไง แค่คิดก็น่าตื่นเต้นแล้วเนาะ อ่า ให้ตกแต่งครีมแบบไหนดีครับ หืมต้องตกแต่งแบบไหนถึงจะถูกว่าชมเข้ากันเยอะนะ อืม อ่ะ งั้นก็ครีมช็อกโกเยอะๆเลยนะ ใส่ท็อปปิ้งแบบไหนดีครับ เฮ้ยแต่ น่ารักจัง ท็อปปิ้งก็อยากได้เยอะๆเลยล่ะ เอาเป็นเชอร์รี่ได้ไหม โอเค โอเคครับ อ๋อ ช็อกโกหวานสามชั้น เฮ้ย เดี๋ยว ช็อกโกหวานเราเอาไปนมสดแท้ กดผิด มือลั่น ไม่ใช่มือลั่นหรอก เมื่อกี้เขาสั่งนมสดเหมือนกัน ก็เลยแบบ วันนั้นอะครีมช็อก เอ้ย ไม่ใช่สิ สามชั้น โอเค ถัดไป ครีมช็อกโกเยอะๆ เอาทุกคน ถ้าเกิดตรงไหนที่เขาเน้นอะก็จะเป็นสีม่วงนะครับ นี่ไง มันจะมีสีม่วงอยู่ นี่เยอะๆแบบเต็มเลย ปุ๊บ เยอะแบบ มหาศาล ถ้าเกิดเราเอาเล็กๆก็ เล็กพอยัง ถ้าเกิดคุณครูมีคำถามว่า อันไหนเอ่ยเป็นอันที่เล็กที่สุด โน่นไง นี่ไง นี่ไง เอาทับตรงนี้ไปเลยนะ ถัดไป อ่า ถ้าขอน้อยๆ ก็ไม่เกินสี่อัน ถ้าขอเยอะๆ แน่นๆ จะเต็ม เต็มๆ จุกๆ ก็แปดอันขึ้นไป โห แปดอันขึ้นไป เขาสั่งเลยนะ เชอรี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เอามากลับด้านนี้ดีกว่า เรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์ นี่แน่นๆจัดเต็ม ตะดามไหนขอดูลูกค้าหน่อยสิ โอ้ นักอบขนม เอ๊ะ แต่จะว่าไป นี่เราเป็นนมน้ำตาลเหรอ เราเป็นนมน้ำตาล ว่างั้น ขอครีมนมสด ที่เอาไว้แบ่งกันกินด้วยค่ะ หวังว่าทุกตัวน่าจะชอบ งั้นสี่ชั้นก็น่าจะพอนะ ให้ตกแต่งครีมแบบไหนดีครับ ว้าว ดูน่าอร่อยไปหมดเลย แต่งช่วยครีมนมสดนิดเดียวน่าจะสวยใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราจัดการเองนะครับ มา ครีมนมสดสี่ชั้น เมื่อกี้เห็นนะคะว่าชั้นสี่ <laughs> น่าจะดูผิดแหละ อ่า สี่ชั้น ปึ๊บปึ๊บปาดปัด ปาดไปให้หมดปาดปัดปัดปัดวิชาฝึกวิชานินจามา ฝึกวิชานินจา โอเคสี่ชั้น ท็อปปิ้งนี่เขาเอาด้วยไหมอะ ครีมนมสดนิดเดียว ครีมนมสด สามอัน เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย นะ ไม่เอาท็อปปิ้งเลยเหรอลูกค้าคนนี้ หรือว่าเราไม่ได้บอก เอ้ยแต่สาม เป็นสุดยอดเค้กที่จินตนาการไม่ถึงเลย จะต้องเป็นสิ้นปี มีความสุขแน่ๆค่ะ ค่ะ ลูกค้าคนต่อไป โอ้สวัสดีครับคุณคุกกี้ชาเอม มีที่แบบนี้ด้วยเหรอ ลองกินสักชิ้นดีไหมนะ ขอครีมนมสดก้อนหนึ่ง เอาความสูงและครีมตกแต่งแบบไหนดีครับ ฮะ แบบนี้เลยได้ด้วยเหรอ อืม งั้นขอสองชั้น ใส่ครีมนมสดจุกๆ รีบๆก็ดีนะ โอเค แล้วไม่ถามหน่อยเหรอว่าจะเอาท็อปปิ้งไหม ครีมนมสดสองชั้น โอเค มา ครีมนมสดแบบ จุกจุกแบบจุก เต็มหน้า เต็ม ปึ๊บวิธี โอ้โหวันนี้ก็เออไม่ใช่สิ อ่า ม เอ้ย เมื่อกี้มันมีแจ้งเตือนว่าคนนี้ได้รับคุกกี้ซอเบต อยากได้ซอเบตโว้ย ซอเบตก็คือตัวที่เป็นน้ำแข็งอะครับ ที่มันเป็นน้ำแข็งที่ตัวละครใหม่ที่ผมบอกไปอะครับ อยากได้ super rare เอ๊ะ ไม่ใช่ super rare super epic เอ๊ะ หรือไม่ใช่ ลืมไปแล้ว มันซูเปอร์อะไรกันแน่ แต่ที่รู้ๆเลยคือมันมีซูเปอร์ โห ทุกคนช่วยนับหน่อยมันมีกี่อันเนี่ย เขาบอกว่าต้องมากกว่าแปด อันนี้ก็น่าจะมากกว่าแปดแล้วมั้ง เต็มเลยสักขนาดนี้จุกๆ ลูกค้าบอกจุกๆ จุกพอยังครับ เย้ ไอ้น่ารักอะมีแก้มด้วยอ่ะ อ่ะ แต่ว่า เออ เดี๋ยวนะ ไหนขอจัดชั้นลูกค้าดูรีวิวหน่อย ก็เจอดิ เออ ลูกค้าคงคงคงมีปัญหา นี่อาจจะวุ่นวายหน่อย อืม เฮ้ย มีคลิปรีวิว โฆษณาเปล่า ไม่นะ ไม่โฆษณานะ ไม่นะ ไม่ อ๋อโฆษ โหคุกกี้อัลมอนด์เกี่ยวอะไรกับคุกกี้อัลมอนด์โอเค ใครอยากดูไปดูเอง โอ้คลิปรีวิว ขอแป๊บนึง เพื่อจะมาซื้อสิ่งนี้ไงล่ะ ซื้อให้มันหมดไป ตกลง โอเค เอานี้สักอัน โอเค โหการทำงานนี่ก็ ดีมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เพิ่งเห็น เฮ้ย
ไว้ใจฉันได้
ถามจริงทะลุเข้ามาเลยเหรอ What What
มาสำรวจกันเถอะ
What โอเค อ่ะ เสร็จกิจกรรมเก้า โอ้ มีเนื้อเรื่อง ก็ที่ ที่เบอร์รี่ป่า ตัวละครใหม่เหรอ ถ้าใครอยากดูก็สามารถดูได้นะคะ แต่ว่าที่ผมไม่เปิดเพราะว่า เดี๋ยว มันจะนานเกินไปนะครับ แต่คลิปนี้มันก็นานอยู่แล้วเนี่ย แทบจะยี่สิบนาทีอยู่แล้วเนี่ย ทุกคนดู สิบแปด นาทียี่สิบเจ็ด ลัดลา ลาลัดลัดลา ลา เลือก skin เหรอ อามี นี่ใช่ไหม อ่ะ จะ เรามาสุ่มกันเถอะ ตุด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  ไม่ใช่ ได้อีกกัน อุ้ยนึกว่าได้ตัวละครน่ะ โอเค ไม่ได้ อืม อืม ไหน เอ่อ เราจะเอาคุกกี้ตัวไหนดีนะ ชาเอม โอเค เอาคุกกี้ชาเอม มา เรามาสุ่มกัน เดี๋ยวก่อน ขอก่อน ไม่ได้ดี เราจะมาสุ่มเอา คุกกี้นักดนตรีคนนี้เลยนะครับ คุกกี้นักดนตรี นักดนตรี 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 หน้าแบบนั้นชัดเลย ตัวละครแรระเบิดเชอรี่ ไม่รู้ทำไมต้องเรียกน้องอย่างนั้น อ่ะ เอามอน ชาเอมเข้าไปอีกอัน อ่ะ อันนี้เป็น super epic เย่อยากได้อ่ะ คุยกันเลยสองตัวเนี้ย มีหาวด้วยนะ งึบ นี่มันนอนเยลลี่จิ๋ว อะไรกันพวกเธอ คราวก่อนก็เอาคำเตือนไปแล้วไง โอเค ทุกคน ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ แต่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Number Future แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย แต่จะว่าไปใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วนี่นา เกอก็เดือนนี้แหละ และเดือนนี้ก็มีวันเกิดผมด้วย ภายในอีก วันนี้วันที่ คืออย่างนี้ก็คือ ผมทำคลิปตอนกลางคืนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ปล่อย แล้ววันเนี้ย วันที่ผมทำในตอนนี้ก็คือวันที่สี่ ใช่สี่หรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า จุดนะ สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อีกสิบสองวัน เอ๊ะ สิบสอง โอ้ ตอนนี้เริ่มงงละ ซีซั่นหัวใจลำภาพ ปั๊ม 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 ตะโด ไม่ได้จะโซ่สักหน่อย เฮ้ย ดอ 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 ตืด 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 โอเค ได้ของเยอะเลย ตัด จะโอเค ตัน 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 ที่ตัน ตัน โอเค เดี๋ยวผมจะสอนก่อนว่าวิธีการเปิด อันนี้ skin นะครับ สุ่ม skin เนี่ยทำยังไง วิธีการนะครับ เข้า สองขีดสิบสาม แบบปกติเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็อันไหนจะคุกกี้ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า น่าจะขึ้นแหละมั้ง แล้วมันก็จะมี quest ตรงนี้นะครับ ที่มันจะเป็นสีแดงแบบนี้ แล้วก็มันจะเป็นรูปกล่องแบบนี้นะครับ คิดสภาพว่าเป็นกล่องแบบนี้แต่ข้างหลังเป็นสีแดง พอกดแล้วนะครับ แล้วก็ทำ quest ของมัน จากนั้นนะครับ เราก็จะมี อันนั้นเลย จะเปิดกล่องอันนั้นได้เลย อุ้ยแต่ไปสุ่มดีกว่า โห แต่จะว่าไปคลิปนี้นะ ยาวมาก เล่นเพลินมาก บ๊ายบายครับ สรุปจะบ๊ายบายได้ยังเนี่ย โห เป็นเสียงแบบ หืม โอ้ย คุกกี้ซอเบต มาเถอะ บ๊ายบายค่ะ